สวัสดีครับ ช่องลุงจงป้าเสริมมาแล้วครับ วันนี้ก็พาเพื่อนๆมา ดูการทำงานของลุงจงเหมือนเช่นเคยครับ วันนี้ก็มีงาน คือตัวนี้ครับ สายพาน ที่ชักลาก ขี้ไก่ออกจากล้าวนะครับ ตัวนี้มีปัญหา คือตัวอื่นเข้าไปหมดแล้วครับเนี่ยครับชั้นนี้ก็ไปแล้ว ชั้นนี้ยังชั้นนี้ไปแล้วชั้นนี้ไปแล้ว ปัญหามันก็คือ ปัญหาเบื้องต้นมันก็จะลุงจงก็ต้องไปเช็คอยู่ประมาณ2อย่าง อย่างแรก ที่ต้องเช็คก่อนเลยก็คือ ตัวนี้ครับข้างในนี่จะเป็นฟันเฟือง ส่วนตัวที่2ที่ต้องตรวจเช็คแต่ต้องตรวจเช็คก่อนตัวฟันเฟืองนะครับคือ อีกฝั่งหนึ่ง จะอยู่ฝั่งตรงข้าม คือฝั่งนี้นะครับ ฝั่งนี้จะเป็นโซ่สเตอร์ ลุงจงก็จะเช็คตัวนี้ก่อนถ้าตัวนี้ ดีใช้ได้ก็น่าจะเป็นฝั่ง ฟันเฟืองนะครับ เดี๋ยวลุงจงดูตัวนี้ก่อน สรุปก็โซ่สเตอร์ดีนะครับโซ่ไม่หย่อนไม่ขาด ก็น่าจะเป็นที่ฝั่ง ฟันเฟืองนะครับ ครับลุงจงก็ลองเปิด กระตุก นิดนึงลองดูแล้วรู้สาเหตุรู้ที่มาที่ไปของมันแล้วตัวนี้มันเป็นเหล็ก แต่ตัวนี้มันเป็นพลาสติก แล้วเขาเอาเหล็กกับพลาสติก มาเชื่อมใส่กัน คราวนี้พอ สายพานขี้ไก่มันรับน้ำหนัก เยอะๆเหล็กกับพลาสติกมันก็เลยรับน้ำหนักไม่ไหว คราวนี้ลุงจงก็จะเอาอุปกรณ์ใหม่มาเปลี่ยนนะครับ ได้มาแล้ว นี่คืออุปกรณ์ใหม่ที่จะต้องมาเปลี่ยนนะครับ ก็มีสเตอร์ ยาง ตัวใหม่1ตัว แล้วก็พวกเครื่องไม้เครื่องมือมีประแจ ค้อน แล้วก็ตัวสามขาดึงตัวเก่าออกนะครับ เดี๋ยวไปดูวิธีและขั้นตอนตอนที่ลุงจงถอดตัวเก่าออก แล้วก็ประกอบตัวใหม่นะครับ ขั้นตอนแรกเราก็ต้องถอยสกรูตัวนี้ออกก่อนนะครับ เพื่อจะให้สเตอร์สองตัวนี้มันไม่กดกัน จะได้ดึงออกง่ายๆ แล้วก็ลุงจงจะขันตัวหนอนที่ล็อกออกนะครับ มีสองตัวนะครับ ต่อไปก็ลุงจงจะใช้ตัวสามขาดึงออกนะครับ ก็เอาออกได้แล้วนะครับ หน้าตามันเป็นอย่างนี้นะครับ เดี๋ยวลุงจงจะประกอบตัวใหม่ใส่เข้าไปเลยนะครับ ใส่เข้าไปแล้วก็ประมาณนี้นะครับ ต่อไปก็จะขันสกรูตัวนี้เพื่อจะดันตัวฟันเฟืองตัวนี้ให้มาประกบกันให้สนิทนะครับ เสร็จเรียบร้อยนะครับ ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวไปดูตอนเขาทำงานจริงกันเลยนะครับ ตอนนี้ลุงจงเปิดเทสใช้งานจริงเลย ก็เรียบร้อยนะครับ ใช้งานได้เป็นปกติ ชมคลิปแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ลุงจงป้าเสริมด้วยนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ